เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนมกราคมในเรื่องของความรักการงานการเงินของชาวราศีเมษเป็นการอ่านไพ่แบบรวมๆไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะย้ำอีกทีนะคะอาจารย์ก็จะอ่านในเรื่องของอดีตปัจจุบันและก็อนาคตของชาวราศีเมษนะคะทุกคนย่อมมีอดีตนะอย่างนั้นก็ไปเปิดไพ่ในอดีตกันเลย ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมษในอดีตก็คือไพ่ สี่ถ้วย นะคะต่อมาด้วย7ไม้ King of Wands The Fool แล้วก็ต่อมาด้วย10ถ้วยนะ ถึงแม้นะคะจะเป็นไพ่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษแต่อาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าชาวราศีเมษนั้นเกิดอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหมือนชีวิตเหมือนมันไม่มีอะไรสีสัน หรือโดยเฉพาะคนที่คบหาดูใจกันมานานกับคนรักหรืออยู่ด้วยกันมานานนะคะไม่ว่าจะแต่งงานกันหรือ คบหาดูใจกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าชีวิตมันจืดชืดมันไม่มีอะไร active มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นทำให้หลายคู่เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเบื่อเซ็งกับความสัมพันธ์หรือความรักของตัวเองนะคะก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายนะคะที่สะสมนะคะกับชาวราศีเมษมาช่วงระยะเวลาหนึ่งได้ทีเดียวเนาะ แล้วสำหรับคนโสดราศีเมษคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกพอสมควรนะคะไม่ใช่ว่าจะคบใครเพื่อที่จะแก้เหงาเพื่อที่จะคั่นเวลานั้นไม่ใช่คุณจะคบกับคนที่ตรงตามสเปคตรงตาม list ที่คุณเขียนเอาไว้นะคะจะไม่ยอมเปิดใจง่ายๆเอาก็มีคนเข้าหาชาวราศีเมษนะแต่คุณค่อนข้างที่จะเลือกอยู่พอสมควรแต่ไม่ใช่ว่าคุณไม่เอาใครหรือใครไม่เอาคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะแบบซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองแค่นั้นเองเนาะ ต่อมา ก็คือไพ่ 7ไม้ไพ่ใบนี้นะคะจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานของชาวราศีเมษโดยตรงเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะก็คือถ้าการทำงานของชาวราศีเมษคุณทำงานเยอะขยันเยอะคุณก็ยิ่งได้ผลตอบแทนดีตามลำดับไปด้วยยิ่งขยันน้อยยิ่งขี้เกียจยิ่งไม่ได้อะไรเลยนะคะนั่นหมายความว่ามันขึ้นอยู่กับความขยันของชาวราศีเมษล้วนๆเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมาถ้าเป็นความสัมพันธ์นะคะคุณค่อนข้างที่จะใช้ความอดทนพอสมควรนะคะบางคนเนี่ยใช้คำว่าอดทนเพื่อลูกนะคะบางคนแต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วอะไรยิ่งต้องใช้คำว่าอดทนอดทนเพื่อลูกอดทนเพื่อให้ลูกโตลูกยังเล็กอยู่หรือต้องทำงานหรืออะไรก็ตามคุณจะไปหวังพึ่งพาแฟนหรือสามีหรือภรรยาของคุณฝ่ายเดียวไม่ได้คุณจะต้องช่วยกันทำมาหากินนะอารมณ์ความรู้สึกเป็นแบบนั้นของไพ่ใบนี้บางคนนะคะจำเป็นจำใจที่จะต้องรักษาสถานภาพทางครอบครัวเอาไว้อยู่นะคะยังคงมีความเป็นพ่อยังคงมีความเป็นแม่เอาไว้อยู่ถึงแม้จะทะเลาะกันบ้างมีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ยังอยากรักษาสถานภาพของครอบครัวเอาไว้อยู่ให้ลูกยังคงรู้สึกว่าเอ๊ยยังมีพ่อมีแม่นะยังเป็นครอบครัวอยู่อะไรประมาณนั้นเนาะต่อมาก็คือไพ่ King of Wands ใบนี้ส่วนใหญ่แล้วในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษจะชอบผู้ชายที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานนะคะ แล้วเขาอาจจะมีหน้าที่การงานดีหรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการมีอะไรเองเป็นระดับบอสเป็นระดับ CEO อะไรก็ว่ากันไปนะส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงชาวราศีเมษจะชอบผู้ชายที่มีความรับผิดชอบในตัวเองหรือว่าในการทำงานของเขาก็แล้วแต่นะคะแต่คุณต้องรับในข้อเสียของเขาด้วยนะมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียเขาอาจจะบ้างานเขาอาจจะบางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณแต่คุณก็จะต้องเข้าใจในการทำงานแล้วก็เนื้องานของเขาด้วยมันถึงจะคบกันได้นานนั่นเองนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มันไม่ perfect นะคะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีเมษใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าการทำงานของคุณมาเป็นอันดับหนึ่งคือคุณโฟกัสเลยนะคะว่าการทำงานของคุณต้องอยู่ในระดับนี้แล้วก็ต้องดีขึ้นกว่านี้หรืออะไรก็ตามคุณจึงทุ่ม energy ที่คุณมีนะคะไปกับการทำงานแล้วก็ความรับผิดชอบหน้าที่การงานนั่นนี่จึงเห็นได้ว่าผู้ชายราศีเมษนั้นนะคะ เติบโตได้อย่างรวดเร็วมากๆนะยิ่งมีความรับผิดชอบเยอะยิ่งหัวหน้ายิ่งเห็นยิ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะยิ่งเติบโต เร็วมากขึ้นเท่านั้นด้วยนั่นเองนะคะเรื่องอื่นๆเนี่ยลองลงมาเลยนะคะถ้าความรักหรือมีคนรักดีอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยถ้าเขาคอย support หรือเข้าใจในการทำงานของคุณก็จะยิ่งคบหากันได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะต่อมาก็คือไพ่ The Fool ในอดีตนะของชาวราศีเมษใบนี้ส่วนใหญ่แล้วคุณจะมีความรักความเจ้าสำราญรักความอิสระเสรีชอบการเดินทางนะชีพจรลงเท้าบ่อยๆชอบแนว adventure นี่แหละเป็นสีสันและเป็นชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของชาวราศีเมษเลยโดยเฉพาะคนที่ยังอายุน้อยๆอยู่นะคะแล้วถ้าคุณยังอายุน้อยๆอยู่มีแฟนหรือคนรักพยายามที่จะมาถามมา commitment ว่าตกลงเราจะต้องเป็นแฟนกันนะจะต้องรีบเป็นแฟนกันจะต้องรีบแต่งงานกันจะต้องรีบลงเอยกันนะอะไรเงี้ยคุณยิ่งอึดอัดมากกว่าเดิมเพราะว่าในช่วงวัยยังน้อยๆอายุน้อยๆเนี่ยชาวราศีเมษยังค้นหาตัวเองยังไม่เจอเลยนะคะฉันต้องการเวลาในส่วนนี้ของฉันอยู่นะคะการที่เป็นตัวเองยังมีความอิสระคือพูดง่ายๆไม่พร้อมที่จะมีพันธะกับใคร อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่10ถ้วยใบนี้คือน่าสนใจนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานมีลูกด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ยถือว่าสำคัญนะฟังให้ดีสำหรับไพ่ใบนี้คือคุณให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้มีช่วงวันหยุดยาววันเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะพยายามหาเวลาให้กับครอบครัวให้กับลูกๆให้กับสามีให้กับภรรยาของคุณถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเสริม energy ในเรื่องของครอบครัวได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะแล้วอีกนัยยะหนึ่งคือชาวราศีเมษบางคนอาจจะคบหาดูใจหรือเคยคบหาดูใจก็ได้เพราะมันเป็นไพ่ในอดีตนะคะกับคนที่เคยผ่านการแต่งงานผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเขาอาจจะมีลูกติดนะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคนี่คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีเมษส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟ และราศีธาตุลมของ The Fool เข้ามาด้วยแต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ปัจจุบันของชาวราศีเมษนั่นเองเนาะว่าจะมีอะไรนะคะ เกิดขึ้นกับคุณในช่วงปัจจุบันบ้างเนาะ โอเคมาดูกันที่ไพ่ใบแรก The Hermit The Devil 6 ไม้ 3 เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย The Hangman นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ The Hermit ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกันนะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าเป็นคนที่ introvert นะบางทีชาวราศีเมษดูภายนอกคุณรู้สึกว่าเอ๊ะดู active นะดูเป็นคน extrovert นะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วต้องการมุมที่สงบอยู่พอสมควรเนื่องจากออกจากสังคมไปปาร์ตี้ไปพบปะเพื่อนเยอะแยะมากมายจากโลกภายนอกพอกลับมาอยู่กับตัวเองคุณอยากจะมีพื้นที่ที่แบบสงบเงียบแล้วก็มี ความเป็นธรรมชาติ หรืออะไรก็ตามมีโลกส่วนตัวพื้นที่ของคุณนะคะ อันนี้คุณค่อนข้างที่จะหวงแหนนะคะ พื้นที่ส่วนตัวพอสมควร แต่เวลาออกไปข้างนอกไปงานสังคมอะไรเงี้ยชาวราศีเมษก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะหรือตรงกันข้าม ชาวราศีเมษเป็น extrovert แล้วมีการคบหาดูใจกับคนที่เป็น introvert ก็ได้หรือคนโลกส่วนตัวสูงนะคะพวกที่รักสันโดษหรืออะไรก็ตามก็ว่ากันไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วสำหรับคนโสดชาวราศีเมษในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าฉันมีความสุขดีกับตัวฉันเองนะฉันไม่ต้องการที่จะหาใครมาเพื่อฆ่าเวลาเพื่อที่จะมา แก้เหงาหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะคุณค่อนข้างที่จะสร้างกำแพงขึ้นสูงอยู่พอสมควรนะที่จะแบบปิดกั้นคนที่แบบไม่ใช่หรือคนที่จะเข้ามารบกวนพื้นที่ส่วนตัวของคุณอะไรประมาณนั้นก็ได้จึงทำให้ชาวราศีเมษนะคะหลายคนเลือกที่จะโสดหรือยังคงโสดจนถึงทุกวันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองเพราะเป็นคนที่รักพื้นที่ส่วนตัวนะคะพูดง่ายๆเนาะต่อมาก็คือเป็นไพ่ The Devil ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมังกรนะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากตัวไพ่ใบนี้นะคะอาจารย์ก็เห็นได้ว่ามีสิ่งมัวเมายั่วยุให้ชาวราศีเมษได้หลงละเลอหรือลุ่มหลงได้ง่ายๆอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะบางคนอาจจะติดเกมนะติดการพนันติดเหล้าติดเพื่อนติดแฟนหรืออะไรประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งมัวเมายั่วยุหรือทำให้ชาวราศีเมษนั้นหลงตัวบางทีในช่วงนี้ชาวราศีเมษควรที่จะมีสติให้ได้มากที่สุดนะคะอย่าปล่อยให้ไพ่ The Devil เข้ามาครอบงำของคุณได้ง่ายนะและในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันคุณควรที่จะเลือกคบคนที่แบบคือความรักจริงๆไม่ใช่แค่ความหลงคุณเห็นเขาปุ๊บคุณหลงเขาคุณรักเขาหลงเขาหัวปักหัวปั๊มอะไรเงี้ยบางทีคุณมองข้ามในข้อเสียของเขาไปเยอะเลยแต่พอกว่าคุณจะรู้สึกตัวคุณก็ใช้คำว่าความรักทำให้ตาบอดซะแล้วอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะแยกให้ออกระหว่างความรักกับความหลงยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะต่อมานะคะก็คือไพ่6ไม้สำหรับไพ่ใบนี้คือการที่ชาวราศีเมษบางคนที่ทำงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นข้าราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผู้คนมาแสดงความยินดีนั่นนี่นับหน้าถือตาชาวราศีเมษมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าไพ่6ไม้เนี่ยจะเกี่ยวกับในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนด้วยนั่นเองนะคะบางทีงานเนี้ยนะคะมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณรวยอู้ฟู่อะไรมากมายนะแต่เป็นงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีผู้คนเคารพนับหน้าถือตาคุณนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่3เหรียญใบนี้นะคะคือเกี่ยวกับคนที่ทำธุรกิจจะเหมาะมากๆเป็นพ่อค้าแม่ค้ามีธุรกิจของตัวเองเป็นนักธุรกิจหรือนักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะมีเครือข่ายของคุณหรือมี connection นะคะในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของธุรกิจค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะหรืออาจจะเปิดร้านค้ามีอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีเมษก็จะมักที่จะมีลูกค้าฐานลูกค้าเดิมที่แวะเวียนมาอุดหนุนชาวราศีเมษดีอยู่แล้วในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่3เหรียญใบนี้นั่นเองนะคะถ้าเป็นในเรื่องความรักใบนี้ก็น่าสนใจนะบางทีคุณอาจจะโฟกัสกับการทำงานการหาเงินเก็บเงินทำงานหาเงินจนบางทีอาจจะลืมหาความรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคนรอบข้างคนรอบตัวไม่ว่าจะเพื่อนหรือคนในครอบครัวพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็เป็นห่วงเรากลัวเราน่ะจะขึ้นคานกลัวเรานั้นจะโสดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็อาจจะแนะนำคนนั้นคนนี้ให้เรารู้จักนะอะไรประมาณนี้เขาเป็นคนดีนะอะไรก็ว่ากันไปอะไรทำนองประมาณนั้นด้วยเหมือนเป็นพ่อสื่อแม่ชักด้วยอะไรกลัวเราจะแบบ ไม่แต่งงานกลัวเราจะขึ้นคานหรืออะไรประมาณนั้นก็ได้เนาะ ต่อมาก็คือไพ่ The Hangman ใบนี้เป็นใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมษนะคะที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับไพ่ใบนี้คือบางทีชาวราศีเมษรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแต่ก็ยังบอกว่าไหวอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งๆที่ในใจตัวเองทั้งๆที่ตัวเองนั้นเหนื่อยมามากแล้วร่างกายแทบจะพังแล้วอะไรเงี้ยทำงานหนักทำงานเหนื่อยเครียดสะสมหรืออะไรก็ตามแต่ปากคุณยังบอกว่าเอ๊ะฉันยังไหวอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยฉันยังรับไหวฉันยังโอเคอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไพ่ คนเนี้ยที่เขาห้อยหัวลงมาจากต้นไม้อะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรัก ประมาณว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือคนรักของชาวราศีเมษก็ได้ที่เสียสละให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะเสียสละในที่นี้นะคะหมายความว่ายกตัวอย่างก็ได้ให้เห็นภาพชัดๆเนาะก็คือถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจหรือทำอะไรผิดแล้วซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยคนหนึ่งก็ให้อภัยให้โอกาสอีกอะไรเงี้ย รู้สึกว่าคุณอาจจะสำนึกได้หรือปรับปรุงตัวได้ในวันหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสียสละพอสมควรนะก็เสียใจมากพอสมควรอยู่แล้วแต่ก็ยังอยากที่จะรักษาสถานภาพหรือรักษาความรักเอาไว้อยู่นั่นเองนะคะนะ โอเคนี่คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมษนั่นเองส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีกันราศีมังกรราศีธาตุไฟราศีธาตุดินนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่นะคะใน ช่วงเดือนมกราคมหรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ ใบแรกนะ ในช่วงเดือนมกราคม 5 ไม้มีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า King of Cup The Hierophant นะ10 ไม้แล้วก็ต่อมาด้วย8 ไม้นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะคือไพ่5ไม้น่ะไม่ว่าจะเป็น5ไม้5ถ้วย5ดาบ5เหรียญหรืออะไรก็ตามเลข5นี่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะรวมไปถึงไพ่5ไม้ใบนี้ด้วยนะหมายถึงความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งการที่ไม่ลงรอยกันนะคุณอาจจะไปขัดผลประโยชน์ใครหรือใครอาจจะมาขัดผลประโยชน์อะไรบางอย่างของชาวราศีเมษก็อาจจะเป็นไปได้ในช่วงเดือนมกราคมนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอยู่ในบริษัทเพื่อนร่วมโรงเรียนเพื่อนร่วมกลุ่มเพื่อนร่วมมหาลัยหรืออะไรก็ตามที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีมอะไรเงี้ยมีความ ขัดแย้งกันอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายทะเลาะกันได้ง่ายความคิดเห็นของคุณไม่เข้าหูเขาความคิดเห็นเขาดูไม่เข้าท่าเข้าทีอะไรก็ว่ากันไปอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเอาด้วยนะคะในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนั่นเองเนาะ แล้วในเรื่องของความรักนะคะไพ่ใบนี้นะคะมันลามไปถึงความรักเพราะว่าคุณเครียดสะสมจากการทำงานขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมแล้วมันอาจจะลามไปถึงเครียดสะสมแล้วก็พานไปโมโหคนที่คุณรักหรือคนรอบข้างอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะต้องแยกให้ออกนะคะหลังจากจบจากการทำงานปุ๊บควรทิ้งไว้ที่ทำงานนะคะกลับมาบ้านนะคะควรจะเป็นคนแบบ เป็นสามีเป็นภรรยานะคะทำหน้าที่เป็นลูกถ้าคุณยังเป็นลูกอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะงานก็ทิ้งไว้ที่ทำงานนั่นแหละนะคะอย่าเอาปัญหาในที่ทำงานกลับไปบ้านด้วยอย่าพานทำให้คนที่บ้านนั้นเครียดตามไปด้วยอันนี้ก็ต้องระวังนะอันนี้เป็นการเตือนก็แล้วกันเนาะต่อมาก็คือ King of Cup ใบนี้ก็น่าสนใจนะสำหรับผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะมีโอกาสหรือตอนนี้คุณกำลังคบหาดูใจอยู่ก็ได้นะคะกับผู้ชายที่มีความรักความหวังดีเขามีน้ำใจเขามีความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับผู้หญิงชาวราศีเมษเลยแหละนะคะอย่าปล่อยให้เขาหลุดลอยไปนะคะคือจริงๆแล้วเขารักคุณมากนะคะรักในตัวตนของคุณเลยแหละนะคะไม่ว่าคุณจะใจร้อนบ้างวู่วามบ้างนั่นนี่นะโดยเฉพาะชาวราศีเมษที่เป็นชาวธาตุไฟอยู่แล้วด้วยนะบางทีอาจจะวู่วามบ้างใจร้อนบ้างนั่นนี่ถือว่าเป็นธรรมดาของธาตุไฟนั่นเองนะคะแต่เขาก็รับตัวตนของคุณได้นะเขามีนิสัยที่ใจเย็นมีความเป็นสุภาพบุรุษนะบางทีเขาอาจจะมีบุคลิกที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณหรือเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมษใบนี้คือจริงๆแล้วผู้ชายชาวราศีเมษนะคะเป็นคนที่รักแล้วก็ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างรวมถึงคนที่คุณรักได้เป็นอย่างดีด้วยในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเอาใจใส่เธอหรืออาจจะถ้าคุณทำอาหารเก่งคุณอาจจะทำอาหารนะให้คนที่คุณรักให้สามีให้ภรรยานะคะให้กับคนรอบข้างที่คุณแบบ รักได้รู้สึกว่าคุณเอาใจใส่พวกเขาอะอารมณ์ความรู้สึกประมาณนั้นด้วยแล้วคุณจะมีน้ำใจแล้วก็มีความใจเย็นมากยิ่งขึ้นด้วยนะทั้งที่คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ตามแต่คุณถือถ้วยไงถ้วยมันเป็นสัญลักษณ์ของน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณยังไม่ใจเย็นยังไงก็ขอให้ใจเย็นไว้เหมือนคุณที่ถือถ้วยอยู่อะไรประมาณนี้ถ้วยที่มีน้ำอยู่ในนั้นนะคะโอเคต่อมาก็คือไพ่ The Hierophant ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันใบนี้คือไพ่สังฆราชไพ่พระหรืออะไรประมาณนี้แล้วแต่คนจะตีความหมายนะคะแต่อาจารย์ขอเรียกว่าเป็นไพ่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีเมษอยู่นะคะบางคนอาจจะ ไปเช่าบูชาหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่ประจำตัวหรือประจำบ้านอะไรเงี้ยท่านก็คอย ช่วยเหลือหรือคอยปกปักรักษาชาวราศีเมษอยู่ในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรืออีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อาจารย์อยากจะเตือนสำหรับใครที่ไปบนบานศาลกล่าวไปขออะไรไว้แล้ว ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอแล้วก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยก็แล้วกันนะถือว่าเป็นการเตือนจากไพ่ใบนี้ด้วยนะคะและไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆอาจจะเป็นตัวชาวราศีเมษเองก็ได้นะที่เป็นคนมีความรู้ความสามารถแล้วทำให้คนรอบข้างหรือทำให้มีลูกศิษย์ลูกหาคนที่แบบนับหน้าถือตาคุณนะในความรู้ความสามารถของคุณคุณมีพรสวรรค์อะไรบางอย่างแหละที่ทำให้คนแบบรู้สึกว่าเอ๊ะคุณมีความรู้นั้นรู้ลึกรู้จริงจริงๆในเรื่องนั้นๆอะไรประมาณนี้นะคะถ้าคุณเป็นครูคุณก็สามารถสั่งสอนคนได้ดีหรือมีจิตวิญญาณของความเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นการยกตัวอย่างเนาะต่อมาเป็นไพ่10ไม้ใบนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะในช่วงเดือนมกราคมของชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะแบกรับภาระพอสมควรโดยเฉพาะคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนี่เหนื่อยมากนะคะบางคนนี่ยอมทำงานทุกอย่างนะงานอะไรก็ได้ที่มันสามารถทำเงินหาเงิน ให้กับครอบครัวของคุณได้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่เป็นเดอะแบกของครอบครัวเลยก็ว่าได้นะสำหรับไพ่ใบนี้เห็นไหม ผู้ชายคนนี้แบบเหมือนแบกไม้10ไม้ด้วยความหนักแล้วก็เหนื่อยพอสมควรแต่เขาก็ยังทนทำอยู่นะแสดงว่าทำจุดหมายปลายทางคือทำเพื่อคนในครอบครัวทำเพื่อคนในข้างหลังทำเพื่อ ความมั่นคงของตัวเองหรือความมั่นคงของครอบครัวอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่ในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามันงานมันหนักอยู่พอสมควรนะคะคุณทำงานหนักมากๆแล้วก็เต็มใจที่จะทำงานหนักด้วยเพราะคุณเชื่อว่ายิ่งทำงานหนักคุณก็ยิ่งได้แบบ ได้เงินเยอะได้เงินแบบพอที่จะมาเลี้ยงดูครอบครัวหรือเลี้ยงดูตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่าคุณคิดว่าไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆในเรื่องความรักเช่นเดียวกันไพ่ใบนี้ก็น่าสนใจนะคะฟังให้ดีๆนะคือชาวราศีเมษนะในช่วงนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าความรักบางทีก็ถึงขั้นประคับประคองกันแล้วนะบางทีก็พยายามประคับประคองกันอยู่หรือประนีประนอมกันอยู่ในช่วงนี้หรือบางคนพยายามที่จะทำให้ความรักมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้มากที่สุดนะคะบางคนก็พยายามยื้อพยายามรั้งพยายามทนุถนอมพยายามที่จะประคับประคองหรืออะไรก็แล้วแต่ คนจะใช้ประโยคไหนนั่นเองนะคะแต่ก็ค่อนข้างที่จะพยายามอยู่ในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะต่อมาคือไพ่8ไม้ใบนี้ในช่วงเดือนมกราคมของชาวราศีเมษนั้นค่อนข้างที่จะน่าสนใจในเรื่องของการทำงานโดดเด่นมากๆนะบางคนนะคะจะมีการย้าย อาจจะย้ายโต๊ะทำงานก็ได้จากมุมนี้ไปไว้อีกมุมนึงเอาไว้มุมนั่นมุมนี้อะไรเงี้ยหรือหัวหน้าหรือเจ้านายเอางานอะไรเร่งหรืออะไรด่วนงานไฟไหม้มาให้ชาวราศีเมษได้ทำโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวมาก่อนนะบางทีมันอาจจะเป็นงานคนอื่นด้วยซ้ำไปแต่คนอื่นทำไม่ได้ไงชาวราศีเมษทำได้หัวหน้าไว้ใจชาวราศีเมษจึงเอางานนั้นมาให้คุณทำอารมณ์ประมาณนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้อันเนี้ยก็ขอให้ตั้งตัวตั้งใจเตรียมใจรับมือเอาไว้ทุกสถานการณ์ดีที่สุดนะคะถือว่าเป็นไพ่เตือนนะจะได้รู้ว่าเอ๊ะ หัวหน้าเอางานมาให้ปุ๊บจะได้ไม่ต้องแปลกใจนะคะถือว่าเป็นการเตือนเป็นการบอกไว้ล่วงหน้าเตรียมใจไว้แล้วอะไรก็ว่ากันไปนะคะและอีกอย่างหนึ่งมีการโยกย้ายเกิดขึ้นก็ได้นะคะหรือเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันบางคนอาจจะย้ายไปอีกสาขาหนึ่งเจ้านายให้คุณย้ายไปดูแลอีกสาขาหนึ่งนั่นนี่หรืออะไรก็ว่ากันไปก็ได้หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันนะคะในแผนกในสาขางานในตำแหน่งงานในอะไรประมาณนี้ก็ต้อง เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ด้วยนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักบางทีชาวราศีเมษเจอกับใครปุ๊บรู้สึกว่าปิ๊งปังรู้สึกว่ารักเหมือนรักแรกพบอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะจะกล้าเข้าไปหาเขาเลยทันทีนะคะเป็นคนที่ใจกล้าพอสมควรนะในช่วงนี้ชาวราศีเมษนะคะก็จะกล้าเข้าไปหากล้าเข้าไปสารภาพรักเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ประมาณว่าความรักมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากๆโดยไม่ทันตั้งตัวเหมือนเป็นรักแรกพบเหมือนเจอปุ๊บรักปั๊บอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะหรือใครสักคนนึงเจอชาวราศีเมษรู้สึกปิ๊งปังรู้สึกรักขึ้นมาเลยแล้วก็ตามจีบเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีเมษนะ ในช่วงเดือนมกราคมนั่นเองนะคะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟ ราศีธาตุน้ำราศีพฤษภนะธาตุไฟค่อนข้างเยอะเนาะโอเคต่อมาจะเป็นไพ่สรุป ให้กับชาวราศีเมษนะคะว่าไพ่สรุปของคุณนั้น จะเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ King of Swords Justice นะคะแล้วก็ต่อมาด้วย Queen of Swords นั่นเองนะคะโอ้โหไพ่ดาบทั้งหมดเลยเนาะมีไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นมาดูใบแรกกันเลยนะใบนี้ King of Swords นะหมายความว่าบางคนอาจจะมีเจ้านายที่ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดเคร่งเครียดหรือกฎระเบียบเข้มงวดอยู่พอสมควรก็ได้เช่นเดียวกันนะในช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้หรือตรงกันข้ามชาวราศีเมษคนใดที่เป็นเจ้านายเป็นระดับหัวหน้าอะไรเงี้ยในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเข้มงวดกับลูกน้องพอสมควรนะคะเวลาหน้านิ่งๆนี่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวหรือเคร่งเครียดพอสมควรลูกน้องนี่ไม่กล้าเข้าหาหรือปรึกษาเลยก็มีเช่นเดียวกันในช่วงนี้หน้าคุณค่อนข้างที่จะตึงนิดนึงนะคะโดยเฉพาะคนเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับผู้จัดการเป็นระดับ CEO หรือเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเองในช่วงนี้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเนาะต่อมาผู้หญิงชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะคุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะคุณคบกับผู้ชายที่แบบค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาหรือเปล่าคำพูดก็ตรงไปตรงมาคิดยังไงก็พูดออกมาเลยอย่างนั้นบางทีมันก็อาจจะทำลายความรู้สึกของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะชอบตัดสินใจหรือทำอะไรแทนคุณบางทีไม่ได้ปรึกษาคุณหรือตัดสินใจไปก่อนแล้วค่อยบอกคุณว่าฉันตัดสินใจซื้ออย่างนั้นอย่างนี้แล้วฉันตัดสินใจแบบนี้ให้แล้วนะอะไรเงี้ยคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีเมษใบนี้นะคะก็บอกให้รู้ว่าคุณค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็ซีเรียสในความสัมพันธ์มากขึ้นด้วย ในช่วงนี้นั่นเองนะคะอาจารย์อยากจะให้คุณผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นอยากให้เป็นผู้ชายที่โรแมนติก เสริมความพูดจาอ่อนหวานอ่อนโยนกับคนที่คุณรักมากยิ่งขึ้นก็จะดีเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ Justice ใบนี้นะคะเป็นไพ่ประจำราศีตุลมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือไพ่ใบนี้จริงๆแล้วชาวราศีเมษนะคิดแบบนี้จริงๆนะผิดก็ผิดถูกก็ถูกนะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาตอแหลก็ไม่เก่งนะเป็นคนที่แบบนี้คบกับเพื่อนก็แบบเตือนอะไรก็เตือนแบบตรงๆเลยนะคะจะมาอ้อมค้อมเตือนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะมันไม่ใช่สไตล์ของชาวราศีเมษ นะคุณเป็นคนที่เห็นอะไรแฟร์ชอบอะไรที่แฟร์มากในชีวิตของคุณไม่ว่าจะในเรื่องความรักในการทำงานในการดำรงชีวิตเห็นอะไรที่ไม่แฟร์เห็นคนเอารัดเอาเปรียบหรือโดนเอารัดเอาเปรียบอะไรเงี้ยคุณจะพุ่งไปทันทีแล้วก็ไปแบบเป็นผู้พิทักษ์อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นก็ได้เนาะต่อมา Queen of Swords นะผู้หญิงชาวราศีเมษใบนี้สำคัญมากคุณค่อนข้างที่จะมีอีโก้ค่อนข้างสูงนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นระดับเจ้านายเป็นระดับผู้จัดการเป็นระดับ CEO ระดับ top หรือเป็นเจ้าของธุรกิจไปเลยอะไรเงี้ยคุณค่อนข้างที่จะเข้มงวดค่อนข้างที่จะมีอีโก้ค่อนข้างสูงนะคะหรือพูดง่ายๆว่าบางทีนะคุณจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยตัดสินใจแน่แน่แน่วแน่แล้วก็เด็ดขาดแต่บางทีก็ลืมถามความคิดเห็นฝ่ายอื่นๆด้วยนะฝ่ายจัดหาฝ่ายบุคคลฝ่ายผู้จัดการนั่นนี่ว่า ลูกน้องหรือความพร้อมของบริษัทของเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยบางทีคุณก็ตัดสินใจไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนที่แบบทำงาน กับเรานี่ค่อนข้างที่จะอึดอัดอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอเคนี่คือไพ่ของชาวราศีเมษไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ